สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI for Researcher วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Paperpal ผู้ช่วย AI ที่จะช่วยปรับปรุงงานเขียนวิจัยของคุณให้มีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ Paperpal คืออะไร Paperpal เป็นเครื่องมือ AI ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยนักวิจัยและนักศึกษาในการเขียนงานวิชาการด้วยความสามารถในการตรวจสอบไวยากรณ์แก้ไขสำนวน และให้คำแนะนำในการปรับปรุงเนื้อหาทำให้การเขียนงานวิจัยเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณสมบัติเด่นของ Paperpal 1. การตรวจสอบไวยากรณ์และสำนวนภาษา Paperpal สามารถตรวจสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์และสำนวนภาษาได้อย่างแม่นยำช่วยให้เนื้อหาของคุณถูกต้องและอ่านเข้าใจง่าย 2. การแปลภาษาแบบเรียลไทม์สำหรับผู้ที่ต้องการแปลเนื้อหา Paperpal มีฟีเจอร์การแปลที่รองรับมากกว่า 30 ภาษาทำให้การแปลเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว 3. การปรับปรุงสำนวนและการย่อความ หากคุณต้องการปรับปรุงสำนวนหรือย่อความ Paperpal มีฟีเจอร์ที่ช่วยให้คุณสามารถปรับปรุงเนื้อหาได้ตามต้องการ 4. การตรวจสอบการลอกเลียนแบบ Plagiarism Check Paperpal มีฟีเจอร์ที่ช่วยตรวจสอบความซ้ำซ้อนของเนื้อหาเพื่อให้แน่ใจว่างานของคุณเป็นต้นฉบับและไม่มีการลอกเลียนแบบ 5. การค้นหาและอ้างอิงงานวิจัย Research Citation คุณสามารถค้นหาและอ้างอิงงานวิจัยจากฐานข้อมูลกว่า 250 ล้านบทความได้โดยตรงผ่าน Paperpal ทำให้การอ้างอิงเป็นเรื่องง่ายและถูกต้อง Paperpal.com วิธีการใช้งาน Paperpal Paperpal มีทั้งเวอร์ชันเว็บและปลั๊กอินสำหรับ Microsoft Word คุณสามารถเลือกใช้งานตามความสะดวก โดยสามารถสมัครใช้งานฟรีและเริ่มต้นใช้งานได้ทันที ที่ paperpal.com หากคุณเป็นนักวิจัยหรือนักศึกษาที่ต้องการปรับปรุงงานเขียนวิจัยของคุณให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพมากขึ้น Paperpal เป็นเครื่องมือที่คุณไม่ควรมองข้ามค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AI for Researchers เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ